ปาดพี่น้องเต็มคุ <laughs> เอาไปเฮ็ดปลาแดกบ่ โอ้ทุกคนฮอดแล้ว แกงเลี่ยนอยู่เซละนอง นี่ทีมงานเฮามีผู้นำทางพี่น้องบ่าวพรแล้วก็ บ่าวดาวบ่าวต้นบ่าวแอ๊กทุกคนทางเทิงสิเป็นสาวลัดสาวดาสาวแปรพี่น้องมานำกันจักคนต้น
สอง มากัน
มานำกัน7คนบ่
คนแปด แปดคน
มานำกัน8คนทุกคน อันนี้สิเป็นเขาเอิ้นว่าแก้งเลี่ยนเนาะ แต่ว่าก้อนที่ว่าเขาเจ้าจะสร้างเขื่อนนะแถวนี้มันสีงามพี่น้องธรรมชาตินะแต่ว่าหลังจากที่ว่าเขาเจ้าสร้างเขื่อนแล้วแหละ
ผู้ใดเจ้า
น้ำมันท่วม
ขายปลา
กกไม้ก็สิตายไปนำ
ปากแถวก็
เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปหล่อส้มภาพบรรยากาศแล้วก็สิไปเบิ่ง วิถีชีวิตของประชาชนพี่น้องเพราะว่าเขาอาศัยหาปลาอยู่ที่นี่นอกจากหาแล้วก็ยังเอามากินแล้วก็เอาไปขายได้พี่น้องเพราะว่าท่านี้มีแม่ค้าเขาจะมารับซื้อประจำ กว้างอะไรเนาะแกงลิ้นนี่
แม่
กว้างจักแมตรนี่นะ บ่ฮู้แล้วเนาะบ่ได้แทกเบิ่งเดี๋ยวสิให้บ่าวแอ๊กกับบ่าวต้นโยบเบิ่ง
ประมาณ ประมาณ 100บ่ฮอดเนาะ
200 ผู้จัก
เกือบ ประมาณ100ฮอด
ประมาณ100บ่ทางเทิงเป็นอ่างไงทุกคนตอนนี้ก็สิเป็นตาด
เป็นอ่างน้ำใหญ่ นี่ก็เป็นตาด
โอ้หมักหิน อย่าคือคลองนั่นอยู่นี่เนาะ
งามแต่ว่า แต่ก่อนน่ะงามเนาะเขาเจ้าว่า
แต่ก่อนน่ะงามแต่ว่าหลังจากเขาเจ้าสร้างเขื่อนแล้วน้ำท่วมแล้วพวกไม้อิหยังทางนี้ก็ตายเบิดพี่น้องเพราะว่าน้ำมันพัดมาแฮง
แต่ว่าน้ำท่วมแล้วมันมุ่น ว่า ตอนนี้น้ำท่วมจะมีนักเรียน พอน้ำแห้ง
<laughs> น้ำแห้งเนี่ยกาทั้งลุมก็สิเป็นพวก วัยรุ่นพี่น้องผู้สาวแล้วก็ผู้บ่าวเขาเจ้ามาหาปูหาปลาแล้วก็พวก ผู้เฒ่าแน่เขาเจ้าก็มาซื้อ แน่มาหาแน่ เป็นทั้งอาหารแล้วก็เป็นทั้งสินค้าพี่น้องอยู่นี่ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศทุกคน เพราะว่าเฮาบินบ่ได้ทุกคนเหาะไปบ่ได้สิส่งโดรนลงไป
บ่ได้เนาะ
ดิบไปแล้ว เบิ่งอีหลาหน่อยย่อขึ้นมาสิได้อยู่บ่ <laughs> ได้หลายอยู่บ่
คือบ่เห็นว่ะ
ประมาณ
ประมาณ
ประมาณก็ได้เป็นน้ำเฮามาบ่จักแม่เป็นน้ำเฮาบ่จัก
<laughs>
ทุกคนเป็นตาม่วนนะทุกคนเพราะว่าถึงมันสิแดดแต่ว่ามันนั่นเป็นน้ำก็เลยเย็น
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งก็เดียวว่าเขาจะพายเรือเด้ <laughs> เขาจะเอื้อนพายเรือที่แล้วเลย
เอาน้ำเหลือบหิน อยู่บ่อนน้ำโตนบ่มีบ่แม่ อ๋อบ่ถึกไปได้เป็นน้ำเฮาเป็นน้ำเฮา <laughs> เป็นน้ำเฮามาอยู่ในนี่ก็เลยบ่มา นี่แหละทุกคนมุ้งนะแถวบ้านเฮานะเขาเจ้าซื้อมากางนอนแต่ว่าทางเขาเจ้านะ กางนอนแล้วแล้วก็เอามาสอนปลาก็ได้ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง บ่อยากใส่ลูกแฮเนาะแบบอันเอามุ้งสอนจับทั้งเทิงทั้งลุ่มเลย เราเอาน้ำเหลือบหิน นี่พี่น้องไล่ออกถ้าเหลือบหินแล้วก็ กะว่ามันเข้ามุ้งลายแล้วก็ย่อขึ้น เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งบัดนี้ป๊า ถึกลายอยู่ได้อนี่นะ ปลาซิวบ่หรือปลาแก้ว
ปลาแก้ว
คือปลาซิวบ้านเฮาเนาะ คล้ายๆแต่ว่ามันบ่แม่นเนาะ ตัวนี้แซ่บกว่าปลาซิวบ่
เรามาในสาวเลย
เคยเห็นเขาเจ้าตกน้ำอยู่
ปลานี่บ่แม่นแต่ปลาซิวได้
<laughs> เคยเห็นเขามาถ่ายอันคลิปแล้วเขาตกน้ำอยู่
อ่า
<laughs> แม่เราอัน
ทางน้ำจ้า
นี่ทุกคนอันนี้ปลาแก้ว
ปลาแก้ว
คือกับปลาซิวแต่ว่ามันบ่แม่นอันเดียวกันเนาะ
อ่า
ปลาใหญ่ก็ได้อยู่บ่แม่เอามุ้งสอนเอา
นี่สีมันไก่
ได้บาง
ได้ปลาซิว
ได้แต่ปลาซิวเนาะ
อ่า
มาใกล้ๆคือปลาซิวเราอ่ะ
เออ
นี่ ปลา
แม่นได้ปลาซิวได้
<laughs> แน่น่ะบัดถึกลายกับลายเนาะ
อืมถึกหลายก็หลาย
คือกับปลาซิวทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็สอนบาดเดียวกับพ่อกินแล้วพอกินคาบหนึ่งแล้ว
อ่า
<laughs> หากินง่ายเลยเนาะทางนี้ เนี่ยนะพี่น้องมันเห็นให้เราเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของอันแม่น้ำเซละนอง แถวเขตอื่นนะเบิดแต่ได้พี่น้องปูปลาแต่ว่าแถวเขตนี้นะยังแบบอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าประชาชนเขาเจ้าแบบ ซอยกันอนุรักษ์พี่น้องหากินแบบบ่เอาเปรียบสัตว์เขาเจ้าแบบบ่ได้ใช้ไฟฟ้าสอดเนาะแถวนี้ก็เลยแบบ เฮ็ดให้ปูปลาเนี่ยยังหลายยังอุดมสมบูรณ์ปลาพี่น้องเต็มคุ <laughs> เอาไปเฮ็ดปลาแดกบ่
บอกค่ะ ขาย
อ๋อสอนขาย อันนี้เนาะตัวเขาเอาไปตากแห้งแล้วเขาจะเอาไปทอดกินนะแม่นบ่
เออ
อ๋อ เห็นแต่เอาไปขายทางเฮาเนี่ยเป็นปลาแห้งแล้ว
เออ
<laughs> บ่เห็นโตมันจักเถื่อนี่แหละพี่น้องที่มาของมันน่ะก็อยู่แม่น้ำเซละนอง เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต มาคำหน่อยคือบ่ลงนะแม่ <laughs> มานี่เลยทุกคน ยากบัดเอาขึ้นมาเนาะมันอยู่สูง <laughs> ได้มาแล้วเอาขึ้นคู่ยาก เนี่ยทุกคนก็สิมีอันพ่อค้ามาซื้ออยู่นั่น ใส่ชุดเขียวมาพี่น้องพ่อค้าเขาเจ้าก็มาซื้อแล้วก็ไปขายต่อ เด็กน้อยเขาเจ้าไปซีดเบ็ดนะพี่น้อง ความนำไปทางพุ่น
เลือกเพลเรื่อยเลยกัน จับรถ
ได้
ได้
เอาเนี่ยไอ้
เรื่อย
อันนี้ตก
เฮ้ยแกลือกูหยอก
5 โล
โมน
ตาเลย
ฮัลโหลเลย
ดอตะปึ้งจริงเหรอ
เอา ดอกอยู่ก็สไลด์
เจอได้
โอ้เกือบมันคุ้งจริง
โค้งโค้งโค้ง
เกือบมันคุ้ง
เชโล โค้ง เจ็ด เอ้ยอาแช่ง
และเจอฮัลโหล
เอาละโจะโจะซ้อม อ้าวโจะตรงหมดเลย
แต่มันเต็ม
เกือบ5 โลดาว4 โลไป
4 โลปลายเนาะ
<laughs> นี่แหละทุกคนความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำเซละนองก็เฮ็ดให้ประชาชนที่ว่าอาศัยอยู่ในเลียบแคมฝั่งของแม่น้ำเซละนองเนี่ยมีบ่อนทำมาหากินก็คือแบบนี่แหละคือจากเขาเห็นนี่แหละเขาเจ้าก็ห
4 5
ได้อุ้ย
าปลามาได้แล้วก็มีพ่อค้าเนาะเจ้ามาซื้อแม่นบ่
จำเลย ไม่ป่ะ เอ้ย
นี่พ่อค้ามาซื้อพี่น้องโลละ10,000บ่ได้พี่น้องคือบางใดในก็5 โลในก็ได้50,000บ่ฮอดมื้อซ้ำบ่จักนี่นะ หาบ่ฮอดมื้อซ้ำบ่จัก
โลนเช่นี่ นี่เจ๊นี่
ฮะ
10,000
โล10,000บ่
มันคือดับนี่
บ่ดับดอกยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่
กิโลเซ็ตเนาะ
นี่ทุกคนยังบ่ฮอดมื้อบ่ได้ทำเพิ่นได้เงินแล้ว40 กว่าพัน <laughs> อันนี้เพิ่นซื้อแล้วแล้วก็เพิ่นก็สิเอาเมื่อเลยเนาะ
47 โอ้50ไม่ต่อ
พอดีได้47,000เนาะ
เบียร์นั่นเหรอ
นี่มาเปลี่ยนหรือยัง
เอา
ไหนห่อ
ไม่เอา พันเนาะ ตอนนี้เอา
อีร้อยได้อยู่บ่ร้อย มันอยู่มื้อนี้
ไม่ถอน
บ่ได้ปานใด
ไก่ ไก่ก้อนเลย
แพงนะพี่น้องปลาแก้วนะ แต่ว่าปลาซิวบ้านเฮาสิบ่แพงปานใดอันนี้เป็นปลาแก้วแต่สิแพงกว่าแน่
บางคนก็ห้าบางคนก็กลัว
แม่
ต้น ลงไปสอดทางเช้าไหม
ลงไปไหม
ลงไปสอด
ไปแห้งเนาะเอาใกล้ๆเอาไปกันเลยก็ได้ นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังสิขึ้นไปแล้วเพราะว่าพาพี่น้องมาเบิ่งกันเขาเจ้าหาปลาพี่น้องการดำรงชีวิตของพี่น้องชนเผ่ามังกรอยู่ในเรียบ แม่น้ำเซละนองแต่ว่าจุดที่เขาเจ้าหาปลานี่เป็นแก่งลีน ขึ้นมาแล้วทุกคน ขี่เรือขึ้นมาแล้วก็เฮาก็สิปีนตะพังขึ้นมานี่แหละทุกคนเฮาก็สิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งแบบคร่าวๆทุกคนถ้าคำว่าอันใดผิดพลาดหรือว่าตัวใดที่ว่าเฮาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งบ่ครบพี่น้องตัวใดที่ว่าสนใจก็คอมเมนต์มาร่วมกันได้ เพราะว่าเฮาก็มาครั้งแรกพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเก็บจุดใดจุดใดให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบเต็มอิ่ม แต่ว่าเฮานี่นะแบบประทับใจพี่น้องมาเห็นแบบนี้นะมันบ่เคยเห็นจักเทื่อ เพราะว่าแต่ธรรมศาสตร์แต่ละบ่อนมันบ่คือกันอันนี้มันเป็นเซอยู่แต่ว่ามันเรียบกับ สายภูพี่น้องนี่สิเป็นภู มันสิเป็นหอมลงปูปลานี่หลายหลายกว่าทางเฮาอุดมสมบูรณ์กว่า เดี๋ยวสิมาถ่ายรูปให้คนงามทุกคน 1 2 3